สดชื่นเต็มเครื่องกันอีกแล้วนะครับกับแนวทางที่ตัวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับเมื่อวานนี้ชุด วี ไอ พี นะครับหนึ่งโครงการทำงานทั้งหมดครับเมื่อวานนี้หน้าช่องนะครับเมาที่วางไว้ให้สามทีมนะครับมาสองหลุดหนึ่งอยู่ในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับใครที่ตามไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและที่มากกว่านั้นมากกว่าหน้าช่องที่ตัวผมวางแนวทางไว้ให้และทีมงานวางไว้วางแนวทางไว้ให้ก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆจริงๆทั้งครอบครัวเทพบอลและครอบครัว วี ไอ พี ของสปอนเซอร์ใหญ่ของผมเลยนะครับเมื่อวานนี้ใครที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วและตามกันไปก็ยินดีด้วยกับทุกคนจริงๆตัวซุปเปอร์ วี พี ครับตัว วี พี ตัวมองบนและหนึ่งชุดโครงการของผมทำงานทั้งหมดเลยยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่เป็น เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านด้วยนะครับก็พี่ๆท่านใดครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ครับผมยินดีต้อนรับทุกๆวันเลยนะครับมีเข้ามาทุกวันจริงๆนะครับใต้โปรไฟล์ของผมจิ้มเข้ามาได้เลยการขอเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้ทั้งวันทั้งคืนครับเรามีอินฟูชั้นนำนะจากประเทศไทยเยอะแยะมากมายที่อยู่กับเรานะครับที่สำคัญมากกว่านั้นครับสปอนเซอร์ของผมนะครับที่ไปตามการอยู่นั้นครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับเรามาอยู่กับผมบาสเทพบอลนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วย เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอลและก็ เอฟ ซี ในครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลมีน่าสนใจหลายรายการเลยทีเดียวตัวผมช่องนี้ก็หยิบยกมาเหมือนเดิมนะครับกับสามทีมนะครับที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักครับย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักครับรับประกันผลกำไรอย่างแน่นอนก็จัดมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องคัดกันเองเลยนะครับก็คู่แรกเราจะไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยนะครับก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิด King Power Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับก่อนเกมเลสเตอร์อันดับที่สิบเก้าของตารางครับส่วนนิวคาสเซิลอันดับที่หกของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองนิวได้เปรียบนะครับบุกมาได้เปรียบต้องบังคับชนะถึงสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูคือหูแหว่งนะครับเจอกันมาหนล่าสุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์มาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเลสเตอร์ฟอร์มไม่ดีเลยในห้านัดหลังแพ้มารวดห้าเกมหลังเลยห้าเกมหกเกมหลังแพ้มาหมดเลยเลสเตอร์ของรุดฟันนิสเตอร์ลอยถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับในห้านัดหลังเอาชนะแข่งสามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมครับในห้านัดสุดของพวกเขานะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือรุดฟันนิสเตอร์ลอยครับก็จะขาดอับดุลฟาตูวูเพียงแค่ตัวเดียวครับนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลทีมเยือนครับวันนี้จะขาดครับจาเมลรัสเซลครับสเวนบอตมันและก็ลิวอิทฮอลครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองอาจจะแปลกหน่อยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยวันนี้ครับและหนีการตกชั้นอย่างมากเลยตอนนี้ครับก็อาจจะลำบากหน่อยในการหนีตกชั้นแต่ผมคิดว่ายังไงเขามีความตั้งใจครับผมคิดว่าวันนี้เหล็กกำแพงเปิดมาแปลกๆเกินไปหน่อยผมคิดว่า นิวคาสเซิลจะชนะก็ชนะไม่ขาดเต็มที่แค่ลูกเดียวเลสเตอร์เล่นในบ้านดีพอสมควรครับเพียงแค่จบสกอร์กันไม่ได้เท่านั้นผมมองว่าวันนี้เลสเตอร์จะสู้ได้ครับอย่างน้อยจะยันเสมอได้หรือถ้าแพ้แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเลือกเชียร์ด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีกันบ้างนะครับก็เป็นทางด้านของโบโลญญาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของนาโปลีนะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับนาโปลีบุกมาได้เปรียบครับก็เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันมาในหัวล่าสุดนะครับเป็นนาโปลีเปิดบ้านชนะโบโลญญามาสามประตูศูนย์ครับแมตช์แรกของฤดูกาลที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับโบโลญญาเจ้าบ้านฟอร์มห้านัดหลังดีมากๆครับเอาชนะคู่แข่งมาห้าเกมรวดไม่เสมอไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆเลยตอนนี้นะครับส่วนนาโปลีทีมเยือนครับเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับในห้านัดหลังสุดของพวกเขาวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับโบโลญญาจะมีตัวเจ็บแค่ตัวเดียวครับก็ดาวิเดคาราเบียครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยสำหรับโบโลญญาในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างนาโปลีครับวันนี้จะขาดตัวเดียวเช่นกันนะครับสปินนาโซล่าครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านโบโลญญานะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้านนะครับเล่นในเปรียบได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับแรงเชียร์จากแฟนบอลของตัวเองนะครับและผมคิดว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้โบโลญญาดีมากๆเลยห้าแมตช์รวดที่ชนะมาฟอร์มดีจริงๆนะครับนาโปลีมีทีมศักยภาพทีมที่ดูดีกว่าก็จริงแต่มาเยือนเกมนี้ไม่ง่ายผมคิดว่าโบโลญญาจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับหรือบางทีชนะได้ด้วยซ้ำไปวันนี้เลือกเชียร์ด้านของโบโลญญาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับคู่สุดท้ายครับเรามากันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของสปอร์ติ้งบาก้านะครับคู่นี้ก่อนเกมครับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่หนึ่งของตารางครับส่วนบาก้าอันดับที่สี่ของตารางโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีหนึ่งตีสองสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองลิสบอนได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดครับเป็นบาก้าเปิดบ้านพ่ายกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาสองประตูต่อสี่นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับลิสบอนฟอร์มดีครับเจ้าบ้านครับในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งทั้งห้าเกมเลยนะครับไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่กลับมาคงเส้นคงวาและมั่นคงอีกครั้งสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอน นะครับส่วนบาก้าครับเอาชนะคู่แข่งสามเกมแพ้สองเกมในห้านัดหลังสุดก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรเหมือนกันเพราะสามแมตช์ท้ายก็ชนะมารวดนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งคู่จะไม่สามารถใช้นะครับทางด้านเจ้าสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนก็นูโน่ซานโตสนะครับซิโมเอสนะครับแล้วก็บากาลาบากาก้านะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับส่วนบาก้าวันนี้ก็จะไม่มีพวกเฟร์นันเดสนะครับโจนาธานโนโลครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลสำหรับคู่นี้ครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันผมอาจจะมองแปลกหน่อยวันนี้อยากให้เลือกเชียร์ด้านของสปอร์ติ้งบาก้าไปได้เลยนะครับวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้าน มีเสียงเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นและฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าผมมองว่าวันนี้เปิดมาแพงเกินไปหน่อยต้องบังคับชนะถึงสองบาก้าไม่ใช่ทีมหมูนะครับก็เป็นทีมชั้นนำของประเทศโปรตุเกสเช่นเดียวกันผมคิดว่าจะแพ้วันนี้จะแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูสำหรับสปอร์ติ้งบาก้านะครับเลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นะครับสรุปสามทีมนะครับที่น่าเลือกเชียร์สำหรับผมสำหรับช่องนี้ในสามทีมนี้นะครับเลือกเชียร์ด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับโบโลญญาแล้วก็สปอร์ติ้งบาก้าครับเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นจริงๆนะครับจะมาไม่มามันคือเรื่องผลของสกอร์อันนี้ฝากกันไว้ผมให้ด้วยความจริงใจจริงๆและคัดข้อมูลมาให้จริงๆนะครับแล้วฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ยินดีต้อนรับเลยนะครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยฟรีอยู่แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในการขอเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ฟินๆจุกๆทุกวันผลงานเรามีให้เห็นนะครับมีให้เห็นทุกๆวันเลยก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ